สวัสดีครับพบกับช่างเอก Repair Fitness นะครับ วันนี้ลูกค้าได้เอาตัวเครื่องนะครับ ตัวตัวลู่วิ่งไฟฟ้านะครับ เป็นรุ่น Tempo นะครับ รุ่น ที เก้าศูนย์สาม ครับ อาการนะครับที่ลูกค้า ส่งเครื่องมาซ่อมครับ จะเป็นตัว สายพานลู่วิ่งนะครับ มีปัญหานะครับ มีรอยพับบริเวณเกบริเวณกลางสายพานนั่นเองนะครับ อาการนี้หมายถึงอาการเสื่อมสภาพของสายพานนะครับ การแก้ไขซ่อมบำรุงนะครับ ต้องเปลี่ยน สายพานใหม่นั่นเองนะครับ อาการนี้สายพานเดิมไม่สามารถซ่อมได้แล้วนะครับ เรามาดูอาการเสียงดังกันนะครับ ว่าอาการเสียงดังของตัวสายพานนะครับ ที่ยังไม่มีการเปลี่ยนอะไรจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ โอเคตรงนี้นะครับผม ครับผมเรามาผ่าพิสูจน์กันเลยนะครับ ว่าสายพานลู่วิ่งนั้น ทำไมมีเสียงดังนะครับ โอเคครับ ทางร้านก็จะทำใช้มีดคัตเตอร์กรีด ตัดเข้าไปเลยนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับ อาการสายพานที่เกิดจากรอยพับ เนื่องจากชั้นผ้านะครับของตัวสายพานนะครับ มีการ แยกออกจากกันนะครับ เนื่องจาก เนื่องจากตัวชั้นกลางนั้นเสื่อมสภาพหรือหมดอายุการใช้งานนะครับ ดังรูปก็จะมีตัวเป็นชั้นผ้านะครับ เป็นชั้นหนึ่ง layer นะครับ layer สองจะเป็นชั้น ชั้นยางนะครับ เห็นไหมครับผม ชั้นต่อไปก็จะเป็นชั้น ผ้ายางสัมผัสด้านบนที่เป็นสีดำนะครับ มันแยกชิ้นออกจากกันนะครับ จึงทำให้เกิดมีอาการรอยพับทั่วสายพานนั่นเองนะครับผม สังเกตนะครับ ตรงนี้ ช่วงดึงจังหวะนี้ครับ จะมี สภาพของตัว กาวสายพานนั้นยึดเกาะอย่างสมบูรณ์อยู่ครับ ช่วงตรงกลางนะครับ ตัวสภาพยางกับสายพานสายพานนั้นเสื่อมสภาพแล้วนะครับ ปัจจัยนะครับที่ทำให้เกิดตัวสายพานที่เกิดได้ ก็จะเป็นตัวหนึ่ง อายุ เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะครับ สองขาดน้ำมันสารหล่อลื่นใต้ สายพานนั่นเองนะครับผม บริเวณจุดนี้นะครับ เมื่อมีการใช้งานไปสักระยะนะครับ สายพานจะมีเกิดความร้อนนะครับ เนื่องจากสายพานนั้นมีการเสียดสีนะครับ อยู่ตลอดเวลา จึงทำให้สายพานนั้นมีอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นนะครับ ต่อไปเราจะมาดูสภาพนะครับ ภายในตัวเครื่องนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่ายังไม่เคยทำการ maintenance นะครับ เรามาดูเปิดกันดูครับว่าสภาพภายในเป็นยังไงนะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้สภาพภายในภายในตัวเครื่องนะครับ ลูกค้าแจ้งว่ายังไม่มีการเคย maintenance นะครับ ดูดฝุ่นทำความสะอาดนะครับผม โอเคนะครับ ภายใน ภายในเครื่องนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับหนึ่งนะครับ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เป็นตัวขับให้ตัวสายพานที่เราวิ่งนั้นหมุนนะครับผม สองจะเป็น roller นะครับ ด้านหน้านะครับ roller แกนเพลานะครับ สามก็จะมีมอเตอร์ยกความชันนะครับ มีหน้าที่ยกระดับนะครับ ขึ้นเนินขึ้นเขานะครับ มันจะปรับความชันได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบห้านะครับ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ บางรุ่นก็ได้ถึงยี่สิบเลยนะครับผม ต่อไปนะครับผม จะเป็นแผงวงจรนะครับ เป็นเป็น เอ็ม ซี บี นะครับผม เป็นตัวควบคุมมอเตอร์ สั่งงานจากแผงวงจรจากชุดด้านบนนะครับ ทำไมนะครับเราต้องทำการ พี เอ็ม หรือว่าดูดฝุ่นทำความสะอาดเป็นประจำหรือทุกๆสามเดือนหรือปีละครั้งก็ได้นะครับ เนื่องจากนะครับ เห็นไหมครับ ฝุ่นนะครับ ที่มีการสะสมนะครับ การใช้งานนะครับ จะทำเข้าไปในที่ตัวแผงมอเตอร์นะครับ ชุดนี้นะครับ เมื่อฝุ่นสะสมจำนวนมากๆนะครับทำให้อุปกรณ์นั้นมีการลัดวงจรขึ้นมาได้ครับผม ครับฝุ่นสะสมนะครับ ส่วนแผงบอร์ดถ้ามีฝุ่นสะสมจำนวนมากก็ทำให้แผงวงจรนั้นลัดวงจรได้เหมือนกันนะครับ การถอดเพื่อทำการติดตั้งสายพานเข้าไปนะครับ หนึ่งเบื้องต้นเราก็ต้องถอดชุดฝาครอบท้ายนะครับ ตัวนี้ออกก่อนนะครับ จุดที่หนึ่งต่อไปจุดที่สองจะเป็นจุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีน็อตอยู่จุดนี้นะครับ เมื่อเราทำการ เมื่อเราทำการถอดน็อตออกนะครับ แล้วก็ดึงตัวเฟรมพลาสติกตัวนี้ออกมานะครับ โอเค โอเคนะครับผม จะเห็นได้ว่าตัว roller นะครับ จะมีน็อต สองตัวนะครับ ยึดอยู่นะครับผม เราเอา ชุดนี้ออกนะครับ จะเป็นใช้ประแจเบอร์ หกเหลี่ยมนะครับ ขนาดหกมิลลิเมตรนะครับ ร้านก็จะเป็นการใช้บล็อกนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เราคลายน็อตออกแล้วนะครับ ทั้งสองข้างนะครับจากนั้นเราก็ดึงตัวนี้ออกนะครับ ครับ ต่อไปเราจะ มาถอด roller ด้านหน้านะครับ นี่นะครับ มีน็อต เหลี่ยม ไว้เช่นกันนะครับ โอเค นะครับ ฝั่งตัวนี้จะมีตัวสายพานนะครับ ให้เราใช้มือนะครับ ค่อยๆดันนะครับ เมื่อสายพานออกแล้วนะครับ เราก็ดึง roller นี้ออกมานะครับ โอเค นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการถอดชุดแกนเพลาทั้งหลังและหน้าออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราทำการถอด roller ทั้งหน้าและหลังออกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อไปที่เราจะเอาต้องออกนะครับ เป็นที่พักเท้านะครับ เป็นแผ่นพลาสติกยาวๆนะครับผม การดึงออกนะครับ เกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ จะเป็นการดึงสไลด์ออกนะครับ มาด้านท้ายนะครับ ห้ามลูกค้างัดอย่างนี้นะครับ งัดขึ้นนะครับ โอกาสที่จะให้แผ่นตรงนี้เสียหายและแตกได้นะครับ เรามาดูกันเลยครับผม อย่างนี้นะครับผม โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ มีข้อเสนอแนะนะครับผม เป็นบางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ จะเป็นรุ่นของจอห์นสันหรือว่าฮอริซอนนะครับ จะมีน็อตยึดอยู่ อยู่สองตัวนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับตีผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าตัวน็อตมันจะอยู่จุดไหน จุดช่วงนี้นะครับ มีน็อตสองตัวให้เราขันออกนะครับ ถ้าเราไม่ขันออก ในการดึงตัว ตัวที่พักเท้านั้นไม่สามารถดึงออกได้นะครับ เนื่องจากว่าน็อตตัวสองตัวนั้นมันยึดแน่นกันอยู่นะครับ ต่อไปเป็นการ เอาแผ่นไม้นะครับ ยึดออกนะครับ จะมีน็อตทั้งหมดอยู่ประมาณสี่ตัวนะครับ มีหนึ่ง สองนะครับ สาม สี่นะครับ ประแจที่ใช้ส่วนมากจะเป็นประแจ แอล หกเหลี่ยมนะครับ เป็นขนาดเบอร์ห้ามิลนะครับ ครับผม โอเคนะครับ เราทำการถอดน็อตเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ฝั่งด้านขวาครับ ทำไมเราต้องถอดด้านขวาครับ เนื่องจาก เรา นี่นะครับ เราสามารถยกแผ่นไม้นี้นะครับ ขึ้นได้นะครับ เราจะใช้ในการ สอดสายพานลู่วิ่งนะครับ ฝั่งด้านขวานะครับ ทำไมเราไม่ถอดออกหมดนะครับ เนื่องจาก เป็นลดระยะเวลาในการติดตั้งนั่นเองนะครับผม ถ้าทางดีลูกค้าก็สามารถถอด ทั้งสองฝั่งได้นะครับผม ทั้งซ้ายและขวานะครับ การถอดก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แต่ช่างเป็นวิธีลัดนะครับ ในการติดตั้งนะครับ สะดวกและรวดเร็วนะครับ ตะแลนโอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็น part อะไหล่ใหม่นะครับ เป็นสายพานนะครับ ขนาด หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตรนะครับ ความหนาเป็นลาย diamond นะครับ จะหนากว่าของเดิม ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรนะครับ ของเดิมจะหนา หนึ่งจุดหก มิลลิเมตรนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็จะมีตัวสเปรย์หล่อลื่นนะครับ เป็นสายพานนะครับ ไว้บำรุงรักษาสายพานนะครับ ช่วยลดความร้อนและยืดอายุการใช้งานนะครับ ของตัวสายพานนั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวนะครับ เป็นสเปรย์ดูแลบำรุงรักษาพวกโครงสร้างพลาสติก หรือว่าหน้าจอหรือว่าแผ่นต่างๆ แผ่นยางนะครับ ช่วยเพิ่มความงามๆและยืดอายุการใช้งานนั้นเองนะครับ สองกระป๋องนี้ทางร้านมีขายนะครับ สินค้าเข้ามาตลอดเลยนะครับผม ครับผมนะกระป๋องขาวจะเป็นตัวสเปรย์หล่อลื่นใต้สายพานนะครับ กระป๋องดำจะเป็นสเปรย์เคลือบภายนอกนะครับ โอเค เรามาดูตัวสายพานลู่วิ่งกันก่อนนะครับ ที่ทางร้านจำหน่ายให้ลูกค้านะครับ ตัวสายพานนะครับ จะมีความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตรนะครับ จะมีทั้งหมด สาม layer นะครับ จะมีชั้นผ้ายางสีดำเป็นชั้นเอ็นชั้นไนลอนนะครับ ด้านล่างจะเป็นชั้นชั้นผ้านะครับ การต่อสายพานของทางร้านนะครับ จะเป็นการต่อแบบแนวเฉียงนะครับ ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ เพื่อลดอาการเสียงดังนะครับ ครับผม เดี๋ยวนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ เลยต่อสวยงามครับ เรียบเนียนนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ผมก็รอยต่อ งามเช่นเดียวกันนะครับผม ทางร้านรับประกันรอยต่อหนึ่งปีนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูตัวสภาพนะครับ พื้นแผ่นไม้กระดานของลูกค้านะครับ ลูกค้าดูจากสภาพแล้วลูกค้า การใส่น้ำมันค่อนข้างน้อยนะครับผม โอเคนะครับ ทางร้านก็จะทำการเทสทดสอบนะครับ ว่าทำไมเราต้องมีการหล่อลื่นใต้สายพานนะครับ นะครับ ทางร้านลูบๆดูนะครับฝืดมากนะครับ เราเช็ดให้ดูเลยนะครับ โอเคนะครับผม ตัวนี้สารหล่อลื่นนะครับ เข้าไปเคลือบที่บริเวณแผ่นไม้แล้วครับ จุดนี้นะครับ เป็นจุดที่ไม่ได้เคลือบตัวน้ำมันนะครับ จุดนี้จะเป็นเคลือบแบบน้ำมันนะครับ เห็นความแตกต่างไหมครับ ตัวนี้จะมีอาการมีน้ำมันนะครับ เคลือบแผ่นไม้กระดานนะครับ ช่วยลดเรื่องการเสียดสีนะครับ ของตัวสายพานและความร้อนนะครับ ฝั่งนี้ไม่ได้เคลือบครับ จะมีรอยขาวๆนะครับ โอเค การใส่สายพานนะครับผม เราคีบสายพานออกมานะครับ ดึงแผ่นไม้กระดานนี้ขึ้นนะครับผม นี่นะครับ แล้วค่อยสไลด์ตัว สายพานเข้าไปนะครับ โอเคเป็นการการใส่พานเรียบร้อยแล้วนะครับ การนี้ ใส่น็อตนะครับ นี่ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะมี การใส่ตัวอะไหล่นะครับกลับคืนเข้าไปนะครับ ก็จะมีใส่ สไลด์นะครับ ตัวชุดนี้จะมีสลักนะครับ เป็นร่องนะครับ กับชุดนี้นะครับ การใส่ก็ทำการสไลด์เข้ารูนะครับ เช็คนะครับว่าร่องนั้น มันยึดเข้าดามเรียบร้อยนะครับ โอเค ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการใส่โรลเลอร์เหล็กด้านหน้านะครับ นี่ครับ สอดเข้าไป ชุดนี้นะครับ อย่าลืมสายพานนะครับ เข้าไปด้วยนะครับ เรา ยังไม่ต้องใส่เข้าไปที่ร่องสายพานนะครับ เราใส่แค่ตรงนี้ไปก่อน ตรงนี้นะครับ เรามันยังไม่ต้องใส่ร่องนะครับ ต่อไปเราจะ ใส่น็อตชุดนี้นะครับ ตัวนี้การใส่นะครับ แนะนำให้แกนโรลเลอร์เหล็กด้านหน้านะครับ จุดนี้นะครับ ให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางนะครับ กึ่งกลางของจุดนี้จุดนี้นะครับ กึ่งกลาง ต่อไปจะเป็นการใส่สายพานนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจับปุ๊บนะครับ ใช้มือกดไว้นิดนึงครับ หมุนที่มอเตอร์นะครับ จากนั้นก็จะทำการใส่สเปรย์หล่อลื่นใต้สายพานนะครับ ช่วงนี้ ถามว่าใส่เยอะไหมก็ ประมาณนิดนึงนะครับ วิธีที่สุดนะครับว่าน้ำมันเยอะหรือไม่เยอะใช้มือนะครับลูบอยู่ที่ลูบที่แผ่นไม้กระดานนะครับ ว่ามีความลื่นของตัวน้ำมันไหมครับ ถ้า ลูบแล้วมีอาการว่ายังมันลื่นแล้วก็คือไม่ต้องใส่แล้วนะครับ ถ้าลูบแล้วมันรู้สึกฝืดๆขัดๆก็ให้เราใส่อีก ใส่อีกนะครับ โอเค วิธีการใส่นะครับ สะพานโรลเลอร์ด้านหลังนะครับ ได้ทำการติดตั้งตัวน็อตเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ตอนนี้ยังไม่จบนะครับ ต่อไปเป็นการ ตั้งสายระดับสายพานนะครับ โอเค ต่อ วิธีการตั้งสายพานนะครับ ให้เรา มาเสียบปลั๊กแล้วก็นะครับ มาเปิดที่เครื่องนะครับ โอเคครับผม เราจะรู้ได้ไงว่าสายพานตรงไม่ตรงนะครับ เรามาสังเกต ช่องไฟช่วงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ การปรับตั้งสายพานนะครับผม ให้ลูกค้ามาเช็คช่องไฟนะครับ ซ้าย ขวานะครับ ว่ามันเท่ากันไหมนะครับ จากคลิปจะเห็นได้ว่าตัวสายพานจะกินฝั่งซ้ายนะครับ วิธีปรับง่ายๆนะครับผม เราใช้ประแจนะครับ เบอร์หกมิล นะครับ หมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับ หนึ่ง ถึงสองรอบนะครับ แล้วสังเกตผลครับผม ตัวสายพานนะครับ จะมีการขยับ นะครับ ไปฝั่งขวานะครับ ไปทีละนิดละนิดนะครับ ตามความเร็วของเครื่องนะครับ กรณีอย่างนี้ยังห่างอยู่นะครับ ให้เรา ปรับอีกครับผม ตามเข็มนาฬิกานะครับ หนึ่งถึงสองรอบนะครับ แล้วสังเกตผล นะครับ ตัวสายพานก็ค่อยขยับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี้การตั้งสายพานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ระยะห่างนะครับ เท่ากันนะครับ ทิปง่ายๆนะครับผม สายพานเอียงฝั่งไหน หมุนฝั่งนั้นนะครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับ หนึ่งถึงสองรอบแล้วสังเกตผลนะครับ เอียงฝั่งไหน หมุนฝั่งนั้น ตามเข็มนาฬิกา นะครับ หนึ่งถึงสองรอบสังเกตผล ตอนนี้การตั้งสายพานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปต่อไปก็เป็นการประกอบ โครงสร้างพลาสติกขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ที่ขาดไม่ได้ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็เป็นการ maintenance นะครับ เก็บงานนะครับ เงาฉ่ำนะครับ